สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมป๊อปเพชรยนต์นะครับ วันนี้อยู่ที่สาขาหนึ่งนะครับ ยามเย็นแล้ววันนี้แสงอาจจะดูหมองๆไปสักนิดนึงนะครับ มาพบกับคันนี้เลยนะครับ Isuzu Dmax 4 ประตู Hi-Lander เกียร์ออโต้ 1.9Z นะครับ ปี 2019 เลขไมล์นี่ต้องบอกว่าน้อยมากๆเลยนะครับ 30,000 กว่ากิโลเมตรเท่านั้น รถมือเดียวเลยนะครับ รถมือเดียว รถหน่วยงานปลดระวางนะครับ ข้อดีของรถหน่วยงานปลดระวางนะครับ เขาจะเข้าศูนย์เช็คระยะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องอะไรต่างๆที่ศูนย์บริการทั้งสิ้นเลยนะครับ สามารถตรวจสอบได้ที่ศูนย์บริการ ทั่วประเทศเลยนะครับ สวยๆอีกหนึ่งคันนะครับ หากท่านใดสนใจอยู่ต่างจังหวัด เห็นคันนี้แล้วอยากได้อยากจัดไฟแนนซ์นะครับ เรามีบริการไฟแนนซ์นะครับ จัดให้ถึงหน้าบ้านเลยนะครับ มีบริการรถสไลด์จัดส่งให้ทั่วประเทศด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ออกรถวันนี้นะครับ ช่วงนี้เรามีแคมเปญใหม่เข้ามานะครับ แคมเปญนะ ออกรถวันนี้ผ่อนอีกทีปีหน้าเลยนะครับ ขับฟรีไปเลยนะครับ 90 วันเนาะ ท่านใดสนใจรีบจับจองเข้ามาเลยนะครับ เลขไมล์ 30,000 เท่านั้นนะ ไมล์น้อยๆแบบนี้หาไม่ได้อีกแล้วนะคุณผู้ชม เดี๋ยวพาไปชมนะครับ รายละเอียดของตัวรถคันนี้กันเลยดีกว่านะครับ มาดูในส่วนของฝากระโปรงหน้านะ เหลี่ยมสันต่างๆ ต้องบอกว่าเดิมทั้งคันนะครับสำหรับคันนี้น้องๆป้ายแดงเลยดีกว่านะ วิ่งไมล์น้อยๆรถหน่วยงานนะครับ เลขไมล์น้อยๆแบบนี้นะ ส่วนมากเขาจะเป็นรถสำรองเนาะ ไม่ใช่รถตัวหลักที่ต้องวิ่งประจำประจำนะครับ อันนี้เป็นรถสำรองรถสแปร์นะครับ เลขไมล์ก็เลยน้อยๆแบบนี้เนาะ ด้านหน้านะครับ ไฟโปรเจคเตอร์ลูกแก้วกลมๆนะ สวยมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโคมไฟนะครับ สวยใสไร้ที่ติเลย ไม่มีริ้วรอยเลยนะครับ ไฟ daylight นะครับ มีให้ด้านหน้าเนาะกระจังหน้าโครเมียมเขี้ยวใหญ่ๆ สวยๆ แบบนี้เงาวับเลยนะครับ ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้นะครับกันชนหน้าก็ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถเนาะสีขาวมุกนะครับ ผมมาถ่ายช่วงเย็นเนาะสีมันอาจจะหมองๆไปสักนิดนึงนะครับ หากถ่ายช่วงกลางวันนะสีจะสดมากนะครับ ขาวสวยเลยแหละครับ ป้ายทะเบียน 8กไก่สเสือ 9608 กรุงเทพมหานคร ได้ป้ายทะเบียนนี้ไปเลยนะครับ เดิมทั้งคันจริงๆนะครับ ตรวจสอบประวัติที่ศูนย์บริการได้เลยนะครับ ทั่วประเทศเลยนะครับ เลขไมล์แท้เดิมแน่นอน ไม่มีการกลับสี ไม่มีกอไมล์ไม่มีเปลี่ยนเครื่องแน่นอนเนาะ การันตีโครงสร้างให้นะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือจมน้ำอย่างแน่นอนนะครับ นี่ร่องไฟสวยมากนะครับ แนบชิดสนิทกันเลย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของแก้มกับกันชนหน้า หรือว่าฝากระโปรงกับแก้มนะร่องไฟนะแนบชิดสนิทกันแบบนี้เลยนะครับ มาดูในส่วนของล้อแม็กกันบ้างดีกว่านะครับแม็กอัลลอยแท้เดิมโรงงานเนาะสีบรอนซ์เงินนะครับ6รูนะระบบเบรกคู่หน้าได้เป็นดิสนะครับ คู่หลังได้เป็นดัมนะครับ แม็กชุดนี้นะครับรัดด้วยยาง Bridgestone นะครับ Bridgestone Ecopia นะซีรีส์ยาง ขออนุญาตดูซีรีส์ยางแป๊บหนึ่ง265 60 R18 Max ขอบ 18 ใหญ่ๆ สวยๆ แบบนี้ ตัวยางได้เป็นยางปี 2023 เลยนะครับ รถปี 19 ยางปี 23 นะ ยางปีนี้เลยนะครับ ไม่ต้องบอกเลยนะว่าดอกยางจะเยอะขนาดไหนนี่ดูได้เลยนะครับ จากคลิปนี้เลย ดอกยางหนาๆร่องยางลึกๆ แบบนี้ใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะครับ ด้านในซุ้มล้อนะครับ ไม่มีรอยผุก่อน ไม่มีรอยตัดต่อเชื่อมใหม่แต่อย่างใดเจ้าของเดิมนะครับพ่นบอดี้ชูดมาให้ด้วยเนาะกันสนิมนะนี่โช้คเดิมสปริงเดิมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกหมากต่างๆนะครับ เดิมๆทั้งสิ้นนะ อยู่ในสภาพเดิมๆ part เดิมโรงงานทั้งสิ้นเลยนะครับโลโก้ Highlander นะนี่มีนะครับ กระจกพับปรับไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วได้เป็นสีเดียวกับตัวรถเนาะมีไฟเลี้ยวอยู่ในตัวด้วยนะครับ ฟิล์มมีให้รอบคัน 60% นะครับ บันไดสี two-tone นะครับ แข็งแรงทนทานนะบันไดคู่ตัวมาแบบนี้อยู่แล้วนะ ไม่มีแตกไม่มีหักนะ ไม่มีตำหนิเลยนะครับ สวยมากนะครับ มือเปิดได้เป็นโครเมียมนะครับ เดี๋ยวไปดูหลังคากันก่อนนะครับเสาวิทยุด้านหน้ามีให้หลังคาไม่มีลอกไม่มีร่อนนะร่อนหลังคาสวยๆแบบนี้นี่คุณผู้ชม ไม่มีบุบไม่มีบุ๋มนะ เลขไมล์แท้ไมล์เดิมแน่นอนไมล์30,000เองนะครับ ต้องรีบจับจองเลยนะ ทางเรามีเซลล์มากกว่า 30 ท่านเลยนะครับ ไม่งั้นหลุดไปถึงท่านอื่นแน่นอนนะครับ รถสวยๆแบบนี้นะ ดูคลิปผมนะป๊อปเพชรยนต์นะครับ ติดต่อผมได้เลยให้ผมได้ดูแลนะครับ นี่หัวน็อตเดิมๆนะครับ ไม่มีแกะไม่มีขายแผงประตูไม่มีช้ำนะ อุปกรณ์ต่างๆ แทบจะไม่มีตำหนิเลยนะครับ วัสดุส่วนนี้จะเป็นหนังนะครับ มาดูโครงสร้างตัวรถกันนะ หัวน็อตแก้มหน้าด้านซ้ายเดิมๆไม่เคยแกะเคยไขเลย ซอกประตูสวยมากนะครับ ภายในจะคุมโทนไปด้วยสีดำนะครับ เกียร์ออโต้นะครับ ใช้งานได้ ปกติทุกอย่างนะครับ อุปกรณ์ต่างๆนะอยู่ในตำแหน่งเดิม part เดิมโรงงานทั้งสิ้นเลยนะ เสา A เสา B สวยมาก มาร์กสีแต้มสีก็อยู่ครบถ้วนเลยนะครับ เม็ดอาร์คประตูนะครับนี่ ครบทุกเม็ดเรียงตัวสวยๆแบบนี้นะครับ สวยน่าใช้นะครับ ท่านใดมองหารถใช้งานสักคันนะ คันนี้เหมาะเลยนะครับ ราคาถูกๆเลยนะครับ จากป้ายแดงเนาะ เหลือเพียง 599,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ ผ่อนนานสูงสุด 84 งวดนะ งวดละประมาณหมื่นกว่าบาทเท่านั้นนะครับ ติดต่อเข้ามาผมได้เลยนะ ป๊อปเพชรยนต์ 064-642-3955 เบอร์โทรสามารถ add ไลน์ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเสา A เสา B เสา C นะครับ รอยเม็ดอาร์คต่างๆของตัวรถนะ ต้องบอกว่าอยู่ครบถ้วนเลยแน่นๆแบบนี้นะครับ นี่พาชมทุกจุดเลยนะครับ เดิมๆแน่นอนนะครับ มาดูในส่วนของกระบะกันบ้างนะครับ เม็ดอาร์คเดิมๆซีลเดิมๆนะ ผิวพรรณเงาๆแบบนี้คุณผู้ชม ได้สีเดิมนะครับ สีเดิมของเขาสวยๆเลยเนาะ มาดูด้านล่างกันนะครับ แหนบคัสซีนะครับ เดิมๆแล้วเจ้าของเดิมพ่นบอดี้ชูทพ่นกันสนิมมาให้ด้วยนะครับ มันก็เลยดำๆแบบนี้เนาะ ค่อนข้างที่จะดูแลรักษาดีมากๆเลยนะครับ ผิวพรรณเงาๆนะ เดิมๆนะครับทั้งคันนะครับสำหรับคันนี้สวยมากไฟท้ายเป็นแบบ LED เรียบร้อยแล้วนะครับไฟไม่มีแตกไม่มีร้าวเลยโลโก้ต่างๆก็อยู่ครบถ้วนนะครับไม่ว่าจะเป็นโลโก้ ZDDI นะครับ Isuzu Dmax อยู่ครบถ้วนเลยเนาะไฟทั้งสองฝั่งไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับฝาท้ายมือเปิดได้เป็นสีโครเมียมนะครับกันชนนะเดิมๆมาแบบนี้เลยนะครับสวยมากแข็งแรงทนทานแน่นอนนะครับ กระจกหลังนะ มีไล่ฝ้ามาให้ไฟเบรกดวงที่3อยู่บนหัวกระบะหัวเก๋งนะครับ อ่ะมาดูด้านล่างกันนะ ยางอะไหล่มีให้นะครับเฟืองท้ายเดิมๆเช่นเดียวกันท่อเดิมแหนบเดิมโช้คเดิม นะครับ ช่วงล่างไม่มีหยดไหลเยิ้มนะช่วงล่างแห้งๆคลีนๆแบบนี้เลย นะครับ มาดูด้านในกันกระบะ liner นะไม่มีรอยเจาะไม่มีรอยแตกหักนะไม่ได้ไปใส่คอก ไม่ได้ไปใส่หลังคาแต่อย่างใดนะครับสภาพเดิมๆมาดูโครงสร้างด้านหลังของลูกกระบะกันนะเม็ดอาร์คเดิมๆหัวน็อตไม่เคยแกะเคยไขเลยนะครับร่องกระบะสวยมากนะแทบจะไม่ได้บรรทุกเลยนะครับนี่ สะอาดสะอ้านนะครับในส่วนของกระบะเนาะ หัวน็อตเดิมเม็ดอาร์คทุกตำแหน่งนะอยู่ครบถ้วนทั้งสิ้นเลยนะครับ ฝาท้ายสวยๆด้วยเช่นเดียวกันไม่มีรอยเจาะนะ นี่ ซีลเดิมๆหัวน็อตไม่เคยแกะเคยไขนะครับอยู่ในสภาพเดิมๆทั้งสิ้น หากท่านใดนะครับ สะดวกมารับชมด้วยตนเองนะซอยเสรีไทย 68 แยก 1นะครับสามารถมารับชมได้ทุกวันเลยนะครับเปิดตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นเลยนะครับไม่มีวันหยุดเลยนะครับติดต่อเซลล์ป๊อปได้เลยเนาะยินดีให้บริการนะครับ คัสซีนะครับทั้งสองฝั่งนะ ไม่มีสนิมไม่มีผุก่อนนะครับสวยๆ ผิวพรรณด้านข้างฝั่งขวาก็ต้องบอกว่า เนียนๆเลยนะครับเหลี่ยมสันต่างๆนะคมๆแบบนี้คุณผู้ชม หาไม่ได้อีกแล้วนะครับเลขไมล์ขนาดนี้เนาะ ไมล์น้อยๆแบบนี้สภาพสวยๆแบบนี้นะครับ ได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับไม่มีผิดหวังเลยนะครับได้คันนี้ไปใช้นะครับ หัวน็อตเดิมนะประตูนะครับแผงประตูไม่มีตำหนิเลยนะครับวัสดุส่วนนี้เขาจะเป็นหนังนะ ส่วนนี้จะเป็น พลาสติกนะครับสีบรอนซ์เงินกระจกเป็นกระจกไฟฟ้าออโต้บานคนขับนะครับ auto alarm นะ แต่ของ Isuzu เรียก Security System นะครับนี่ มีให้นะการขโมยนะครับมาดูโครงสร้างกันตัวรถนะครับหัวน็อตเดิมๆไม่แกะไม่ไข นะครับซอกประตูสวยๆเช่นเดียวกันนะ ในส่วนของบันไดนะทางขึ้นนะครับ ไม่มีรอยถลอกนะอันนี้เป็นรอยคราบดินเฉยๆนะครับคราบรองเท้าเนาะ สติกเกอร์ตำแหน่งเดิม part เดิมโรงงานอยู่ครบถ้วนเลยคุณผู้ชมหัวน็อตเนาะ mark ตรงๆแบบนี้นี่ ได้รถดีได้รถเดิมๆไปใช้นะ มั่นใจไร้กังวลนะครับ มาดูเม็ดอาร์คกันนะโครงสร้างของประตูฝั่งคนขับเนาะ อยู่ครบถ้วนเช่นเดียวกันนะครับครบทุกเม็ดเลยนะครับ หากเม็ดพวกนี้ไม่อยู่นะครับสันนิษฐานได้เลยนะว่ารถคันนี้อาจจะเกิดอุบัติเหตุมาแน่นอนนะครับ เพราะว่ารถเดิมๆเนี่ยจะต้องมีนะครับมาดูภายในกันบ้างดีกว่านะครับภายในนะพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน2ฝั่งเลยนะครับฝั่งซ้ายนะควบคุมเครื่องเสียงได้รับสายวางสายได้นะครับฝั่งขวานะครับเป็น cruise control เนาะนี่พวงมาลัยแน่นๆนะพวงมาลัยหุ้มหนังแน่นๆเลยใช้งานได้ปกติทั้งสิ้นนะครับ เดี๋ยวไปดูเลขไมล์กันนะครับสำหรับคันนี้เนาะ เลขไมล์ 32,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับต้องบอกว่าน้อยมากๆเลยนะครับสำหรับรถปีนี้นะ ปี 19 นะครับวิ่งปีละ 10,000 กิโลเท่านั้นเองนะครับ สภาพภายในนี่ สวยสดใสอย่างมากวิทยุ CDFM ต่างๆก็ใช้งานได้ปกตินะผมขออนุญาตไม่เปิดนะครับเดี๋ยวคลิปลงไม่ได้โดนลิขสิทธิ์นะครับแอร์เป็นระบบ manual ใช้งานได้ปกติ เกียร์นะครับสามารถเล่นเกียร์ธรรมดาได้ด้วยนะตบมาฝั่งขวาใส่เกียร์1เกียร์2ได้เองเลยนะครับเกียร์ไม่มีลอกไม่มีร่อนฐานเกียร์สวยๆเช่นเดียวกันนะครับ นี่ ช่องวางของต่างๆเนาะไม่มีตำหนินะครับภายในสวยมากๆเลยเหมือนรถใหม่เลยนะครับกลิ่นใหม่ยังอยู่เลยคันนี้ Dmax 1.9Z นะครับ4 ประตู Hi-Lander ปี 19 ไมล์ 30,000 ขายราคานี้เลย 599,000 บาทเท่านั้นนะครับไม่มีบวกเพิ่มแน่นอนเนาะผมขายราคานี้เลยนะคุณผู้ชม มาดูด้านบนนะครับรอยเจิมไม่มีนะครับพลาสติกหุ้มที่บังแดดก็ยังมีอยู่เลยนะครับหลังคาไม่มีรอยขีดข่วนนะ สวยๆใสๆสะอาดสะอ้านนะภายในนะครับเป็นเบาะหนังนะ เบาะหนังสีดำนะครับเดินด้วยตะเข็บด้ายสีดำนะครับเบาะไม่มีขาดไม่มียับไม่มีย่น สวยๆเบาะเต็มใบเลยนะครับ ข้อดีของเบาะผ้านะครับเบาะผ้านะเขาจะ ไม่เก็บความร้อนนะครับหากเราจอดตากแดดแล้วก็ขึ้นมารถเปิดแอร์นะแป๊บเดียวก็เย็นฉ่ำแล้วนะครับที่วางแก้วมีให้นะในส่วนของเก๊ะกลางนะครับช่อง USB อ่ะนี่ เสียบสายชาร์จได้นะครับ USB เนาะมาดูเบาะห้องผู้โดยสารนะครับไม่มีขาดไม่มียับไม่มีย่นเช่นเดียวกันเนาะเบาะเต็มๆใบแบบนี้เลยนะครับแผงประตูนะครับนี่พาชมนะไม่มีช้ำแน่นอน รถสวยมากไร้ตำหนิเลยนะครับสำหรับคันนี้ ได้ยางปีใหม่ด้วยนะครับยางปี 13นะรถปี 19 เลขไมล์ 30,000 เท่านั้นรถมือเดียวอีกต่างหากนะครับพลาดไม่ได้แล้วคันนี้เดี๋ยวพาไปชมนะครับในส่วนของหน้าห้องเครื่องและก็เครื่องยนต์กันต่อเลยดีกว่าครับผม มาต่อในส่วนของเครื่องยนต์กันบ้างดีกว่านะครับคันนี้ได้เป็นเครื่อง DDI Blue Power นะครับเครื่อง 4 สูบ 150 แรงม้า น้ำมันเชื้อเพลิงดีเซลเท่านั้นนะครับต้องบอกว่าดีเซลเท่านั้นเลยเนาะเดี๋ยวพาชมนะครับเครื่องยนต์นะ เครื่องแห้งแห้งๆแบบนี้เลยนะครับไม่มีร่องรอยรั่วไหลรั่วซึมของน้ำมันเครื่องเลยนะครับ เครื่องเดิมนะครับท่อ catalytic เทอร์โบต่างๆนะเดิมๆทั้งสิ้นเลยนะครับสวยมากนะรอย mark สีแต้มสีของตัวเครื่องยนต์ก็อยู่ครบถ้วนเลยนะครับไม่ว่าจะ mark ของเครื่องยนต์หรือว่า mark อุปกรณ์ต่างๆนะครับ นี่อยู่ครบทุกจุดเลยนะครับต้องบอกว่าน้องป้ายแดงเลย สวยมากนะ mark ตรงๆแบบนี้นี่รถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุอย่างแน่นอนเนาะไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำหรือจมน้ำอย่างแน่นอนนะครับเครื่องบล็อกเดิมเนาะ ไม่มีเปลี่ยนเครื่องนะไม่มีกับสีเล่มไม่ชำรุดสูญหายไม่มีกับไมค์กอไมค์แน่นอนนะครับการันตีให้เลยนะครับมาดูโครงสร้างด้านหน้ากันนะเพื่อความชัวร์เดี๋ยวพาชมทุกจุดเลยนะครับคานด้านหน้านะหัวน็อตไม่เคยแกะเคยไขเลยนะครับแผ่นเพจเดิมๆเนาะเลขเครื่องยนต์เลขตัวถังตรงแน่นอนนะครับเพจเดิมหมุดเดิมๆแบบนี้ซับในคานหน้าต่างๆนะร่องน้ำนะครับแก้มเนาะหัวน็อตไม่เคยแกะเคยไขเลยนะครับ น็อตฝากระโปรงนะครับ ไม่โดนประแจเลยนะครับไม่มีรอยถลอกเลยเดิมๆทั้งสิ้นเลยไม่ว่าจะเป็นสติกเกอร์ต่างๆของฝากระโปรงนะอยู่ครบถ้วนเลยนะครับทุกจุดเลยเนาะฉนวนกันความร้อนนะไม่มีขาดไม่มียุ่ยนะครับ ต้องบอกว่าเจ้าของเดิมก็ดูแลรักษาดีมากๆเช่นเดียวกันเนาะหัวน็อตไม่แกะไม่ไขเลยนะครับได้รถคันนี้ไปใช้นะเหมือนได้รถใหม่ไปใช้เลยคุณผู้ชมนี่ คานห้องเครื่องต่างๆนะสีสวยเสมอกันนะครับทั้งห้องเครื่องเลยเนาะ คานด้านหน้านะครับไม่มีบดไม่มีบิดเบี้ยวนะไม่มีงอนะครับ ตรงๆแบบนี้ ประมาณนี้นะครับสำหรับคันนี้เนาะ ต้องบอกว่าให้ไปเลยเต็ม 100% นะครับสำหรับคันนี้หากท่านใดสนใจนะครับ Dmax 1.9Z 4 ประตูตัวสูงเกียร์ออโต้นะครับเลขไมล์ 30,000 กว่ากิโลเมตรเท่านั้นนะครับติดต่อเข้ามาผมได้เลยป๊อปเพชรยนต์ 064-642-3955 เบอร์โทรสามารถ add ไลน์ได้นะครับก่อนจากกันวันนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดในการรีวิวรถที่เข้ามาคันใหม่ๆต่อไปเนาะสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ